เหล่าทหารโอ้ยมีมุมโน้นนี่ครับ ใครไปดูวิวอยู่แถวนู้น ประวัติ ผามออีแดงนี่เดี๋ยวตามไปเชียร์ ถ่ายประวัติแป๊บ ก่อนที่คณะของท่านจะผ่านเส้นทางขึ้นมาท่านจะต้องผ่านหมู่บ้านสุดท้ายตั้งอยู่ดินแดน ติดชายแดนคือบ้าน ภูมิสรอนภูมิแปลว่าบ้านสรอนแปลว่าต้นสน ระยะทางจากภูมิสรอนถึงผาหมออีแดง 11 กิโลเมตร ผาหมออีแดงเป็นเนินผาสูงลาดชัน 45 องศา หรือเดิมเรียกว่าเนิน 45 เมื่อปีพุทธศักราช 2504 ได้มีคณะครูแดง จำนวน 30 คนได้เดินทางมาเที่ยว ปราสาทพระวิหารรถของคณะครูแดงได้ประสบอุบัติเหตุบริเวณเนิน 45 จึงทำให้ครูแดงเสียชีวิตและได้มาปรากฏกายให้เจ้าหน้าที่พบเห็นบ่อยครั้ง จึงเป็นที่เล่าขานกันมาถึงตำนานผามออีแดงอ๋อครูแดง ถึงปัจจุบัน มอคือเนิน อี นามเสมือนญาติผู้ใกล้ชิด แดงคือชื่อเล่นของครูแดง นี่คือ ที่มาของชื่อ ผามออีแดง หรือ จักรยานดำน้ำรายงาน